สวัสดีครับ นี้พามาดูการตัดตอพุทรานะครับ นี่ผมตัดตั้งแต่วันที่หกนะครับ หกกุมภาครับ ปีหกเจ็ดครับ นี่ครับ กิ่งแขนงเราก็เผาหมดแล้วนะครับ เผาทิ้งหมดเลย พวกกิ่งแขนงเนี่ย ผมไม่ได้ขนหนีนะครับ ผมเผาในสวนทั้งหมดเลยครับ แต่ว่าแต่กิ่งใหญ่ไว้ เผาถ่านครับกิ่งใหญ่ ตัดตอแล้วเราก็ทาปูนขาวนะครับ ปูนขาวกินหมากครับ ถุงละสิบห้าบาท ผมใช้สองถุงสามสิบบาท ลงทุนลงทุนแค่สามสิบบาทครับ ทาได้ประมาณห้าสิบต่อครับ นี่ทั้งหมดเลยครับ นี่เป็นที่ผมทาไว้ปีที่ ปีที่แล้วครับ ดูครับปูนขาวมันไม่หายครับ มันยังอยู่ครับ นี่ครับ แต่แต่คนครับไม่ทาก็ได้ครับ บางคนเขาก็ไม่ทาครับ แต่ผมคิดว่าทาแล้วมันหนึ่งมันมันแห้งเร็วมาก มันไม่ค่อยมี แมลงมาเจาะมาอะไรครับ สังเกตนะเมื่อคืนผมทา ก็อย่างหนึ่งมันไม่เป็นราดำครับ ไม่มีราดำมาเกาะ มันจะแห้งดีมากครับ อาจจะทำให้หน้าหน้านี้มันแห้งเร็ว น้ำไม่ ยางมันไม่ค่อยออกครับ แล้วแต่นะครับ ไม่ทาก็ได้ครับ ไม่ทาก็ไม่ผิดครับ บางคนเขาก็ไม่ไม่ทาครับ แต่ผมอยากคิดว่ามัน ไม่แพงครับ เลย ทาดีกว่า ลงทุนแค่สามสิบบาทครับ ปูนขาวผสมน้ำนิดหน่อย แล้วก็ใส่แปรงสีฟันครับ คนๆแล้วก็ มาทาครับ นี่ครับ ต่อเกือบสามปีแล้วนะครับ สองปีกว่าๆครับ เดือนพฤษภานี่ก็ ครบสามปีครับ นี่เวลา พื้นที่เรากว้าง เราสามารถเผากิ่งใน สวนพุทราได้เลยนะครับ ไม่ต้องขนหนีครับ นี่ครับ เผายังไง เอาให้เอาถ้าอยากดีให้ผมผมเอา ยางนอกมอเตอร์ไซค์ครับ ยางรถมอเตอร์ไซค์ยางนอก เผาเลยครับไม่เหลือครับ ต้องยางนอกเท่านั้นครับอย่างนั้นไม่ไม่ไหม้ครับ ผมตัดลงแค่ห้าวันเนี่ยผมเผาเลย ไหม้หมดครับไม่เหลือครับ ยางนอกมอเตอร์ไซค์ครับ คือผมไม่ได้ขนหนีเลยนะครับไม่ได้กิ่งเดียวครับเผาในสวนทั้งหมด แนะนำนะครับยางนอกมอเตอร์ไซค์ครับ ล้อรถนี่ครับ ทั้งสวนเนี่ยผมใช้ประมาณ สามสี่เส้นนะครับไม่เยอะครับ นี่ครับทาปูนขาว มันแห้งดีครับ นี่ยังมาทำ เราเดินสายน้ำใหม่ครับ ตัด นี่ครับ ถ้ามันห่างห่างกันเราสามารถเผา เผาในสวนได้ได้เลยครับไม่ต้องเอาสายน้ำออกครับ ว่าพื้นที่มันห่างครับเจ็ดเมตร ไม่ต้องขนหนีครับ ถ้าสามคูณสี่นี่ลำบากครับ ต้องเอาสายออกเพราะกลัวมันจะไหม้สายครับ แต่ผมไม่ต้องออกครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ